ศูนย์ส่งเสริมนอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน อาสาสมัครกศน.ประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อให้การขับเคลื่อนการปฏิบัติงานของอาสาสมัครกศน.บรรลุวัตถุประสงค์และเป็นไปตามแนวทางการดำเนินงานของอาสาสมัครกศน.สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร จึงขอรายงานผลการปฏิบัติงานของอาสาสมัครกศน.ของกศน.อำเภอวาริชภูมิ ครั้งที่ 1 ระหว่างเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2565 ถึงเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2566 ดังนี้ ด้านที่ 1 การสำรวจความต้องการการเรียนรู้ของประชาชน ได้ดำเนินการประชุมเตรียมความพร้อมและสำรวจความต้องการในการเรียนรู้ของประชาชน เป้าหมายจำนวน 1 ครั้ง ผลการดำเนินงานด้านปริมาณจำนวน 1 ครั้ง ด้านคุณภาพ อาสาสมัครกศน.ทุกคนได้เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อม การสำรวจความต้องการในการเรียนรู้ของประชาชน ด้านที่ 2 การประชาสัมพันธ์ สื่อสาร เผยแพร่ข้อมูล เพื่อสร้างโอกาสการเข้าถึงการเรียนรู้ของประชาชน ได้ดำเนินกิจกรรม งานส่งเสริมสนับสนุนงานประชาสัมพันธ์ การรับสมัครนักศึกษา และงานต่างๆของกศน.ตำบลทั้ง 5 ตำบล เป้าหมายจำนวน 5 แห่ง ผลการดำเนินงาน ปริมาณจำนวน 5 แห่ง ด้านคุณภาพ อาสาสมัครกศน.ร่วมกับครูกศน.ตำบล ประชาสัมพันธ์รับสมัคร และงานต่างๆของกศน.ตำบลทั้ง 5 แห่ง ด้านที่ 3 การส่งเสริมสนับสนุนและร่วมกิจกรรมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยในชุมชน ได้ดำเนินกิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ร่วมกับคณะครูและนักศึกษากศน.อำเภอวาริชภูมิ เป้าหมายจำนวน 1 ครั้ง ผลการดำเนินงาน ด้านปริมาณจำนวน 20 คน ด้านคุณภาพ ดำเนินการไป 35 คน ด้านที่ 4 การติดตามผลและดูแลการจัดกิจกรรมการศึกษาในชุมชน กศน.อำเภอวาริชภูมิ มีการดำเนินงานติดตามและช่วยเหลือผู้เรียนกศน.เป้าหมายจำนวน 5 แห่ง ผลการดำเนินงาน ด้านปริมาณจำนวน 5 แห่ง ด้านคุณภาพคือ อาสาสมัครกศน.ร่วมกับครูกศน.ตำบล ออกพื้นที่ติดตามช่วยเหลือผู้เรียน ด้านที่ 5 การสนับสนุนการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานด้านการศึกษาของประชาชนในชุมชน ได้ดำเนินงานสำรวจข้อมูลการศึกษาในชุมชน เป้าหมายจำนวน 5 แห่ง ผลการดำเนินงาน ด้านปริมาณจำนวน 5 แห่ง ด้านคุณภาพ กศน.ตำบลทั้ง 5 แห่ง มีฐานข้อมูลการศึกษาของประชาชนในพื้นที่